มีข่าวสารของอันซูฟาติมาพูดถึงกันหน่อยนะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าบาร์ซ่าตัดสินใจแล้วว่าจะขายอันซูฟาติในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ รายงานข่าวล่าสุดจาก Diario Sport ครับบอกว่าบาร์เซโลนาพร้อมขายอันซูฟาติแนวรุกลูกหม้อของสโมสรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ฟาตินะครับถูกปล่อยยืมตัวให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับเพื่อพยายามเค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ แต่ว่าก็ตามครับปัญหาความฟิตเรื้อรังยังคงตามรังควานเส้นทางการค้าแข่งของเขาแม้ว่าย้ายไปเล่นในอังกฤษแล้วก็ตาม แล้วด้วยการแจ้งเกิดของลามินยามานเนี่ยจนสามารถเป็นตัวหลักของบาร์ซ่าได้ในฤดูกาลนี้ทำให้สโมสรตัดสินใจแล้วว่าพร้อมขายอันซูฟาติออกไป บาร์ซ่าเชื่อว่าฟาติเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะทำเงินให้กับพวกเขาได้หากมีการขายเกิดขึ้นนะครับท่ามกลางปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าเอง และหากฟาติย้ายไปจริงๆก็จะทำให้เบอร์ 10 นั้นว่างลงและลามินยามานถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นทายาทสืบทอดหมายเลขเบอร์ 10 ต่อไปอีกนะครับผมโอ้โห ก็ต้องมาตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าอาจจะเป็นลามินยามานนะที่สืบทอดหมายเลข 10 ต่อจากอันซูฟาตินะครับเพราะว่าบาร์ซ่ามองว่าจะขายอันซูฟาติออกไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับอนาคตของอันซูฟาตินะครับอยู่บาร์ซ่าไม่ค่อยแจ้งเกิดแล้วครับปัญหาบาดเจ็บรังควานใจนะครับโอ้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยสำหรับอนาคตของอันซูฟาติ